Charge and draw ลง เอาเข้าสู่ skill นะ บอกว่าเมื่อลง เก็บมังกรสุริยัน2ใบ เอาไปใต้กล่อง เปลี่ยน life เป็น6 search item หรือ monster ไม้ตายจากกองไม่เกิน1ไม้ขึ้นมือ skill ไฟแฟงชาร์จจั่ว อยู่ดีๆก็ life เป็น6 battle
อืม
final ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
สองเกต buddy monster มือไหน เมื่อลง search item จากกองได้ ชอนชายอิมแพค ไม่ต้องจ่ายคอร์สบวกขี อ่ะ2คีตีเมื่อตีฮิว3
108
เทน
เลือกเท่าไหร่
เลือด10เกตโจด้วยโทษที
โอเค ชาร์จจุด เซตตับ ข้อ ถ้าลองเกียรติจนหนึ่งใบ ตอนนี้บวกไปบวกไว้จุด
หกไลท์
ข้อใบที่ขอ
ดูจาก ดูกันว่าอยากจะตัดหรือไม่
เบอร์4ใบ อะไรครับเนี่ย
นี่ไงที่มันไม่อยู่เขาอยู่อย่างนี้ไง สุดยอดมาแล้ว
แล้วก็ใช้ได้ละ
ตามมันเก่งจริงๆเลย
มันมีมูใช่ป่ะ
มาแล้ว
กันเท่าไหร่
กัน6,000โอ้จัดเต็ม
ไปเท่าไหร่เดี๋ยวไม่ เดี๋ยว
ทำอะไรวะ
เนี่ย
โอเค เอาเข้าโซ่ได้
ครบสุด อ่ะไปเท่าละ
เอามูฟ
อ่ะที่สามกลาง
เอาไว้ รอ เอ็นรอ บัน ใจหนึ่งเอาเข้า สกิลเมื่อลงเก็บดอก2ใบที่เป็นมังกรสุริยัน ไปใต้กล่องเปลี่ยนไลท์เป็น6แล้วก็เสิร์ชไม้ตาย ออกกล่อง ไฟแฟงเกตจั่ว มังกรพักดีไฟแฟงดักก่อน เจอของดีมา บึ้ม ฟ้าข้างบน คลื่นมังกรจอมมารฟ้าข้างบน ไม่น่าบัสแต่เด็กนี้เป็นสุริยัน อะไรครับเนี่ยจะตีแล้ว
ไล่กันลบไป5,000
โอ้ยอันนี้มันบอกว่าถ้า buddy monster อยู่ในสภาพ rest หรือก็คือ call ไปแล้วอ่ะถ้าใช้ไปแล้วนะ มันจะได้ pen แล้วก็ตีเป็น infinity มีตี infinity ไหม Infinity โจมตี
มี double ไหมเหรอ
มีไงเรามี Infinity มีหนึ่งที่
ไม่มีคอที่ยัง มันมี double แค่ double ใช่ไหม
มีแค่ double
ลุกมาก่อนลุกมาก่อน
โอเค
บิด
บิดเลยเหรอ
บิดเลยบิดเลย
ตีกันเดี๋ยวนะอันนี้มันเหลือ 2,000 นี่หว่าอัน final phase เลยเอาอะไรไหม
ไม่ทำไม่ทำ
ไล่อะไร บันจะพยายามบันคอชาร์จ2 gauge ก่อนแล้ว call monster ไม่ตายได้ ถ้า call จั่วสอง จั่วสอง gauge จั่วสอง
อือฮึ
skill เมื่อลง search item จากกองใส่โดยไม่ต้องจ่าย cost ตีใน final ได้บวกขีด ตีกลางมี infinity 3ขีด
แล้วก็ นี่เหลือแปดเหลือแปด
2ขีดเมื่อตีฮิว3เอ้ยมันชาร์จอยู่นะตัวที
เหลือหก อืม
เอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะมันลบพลังนี่หว่ามันลบขี
มันลบคีไปใช่ไหม นั่นเมื่อกี้ฮิวไป2ฮิวเพิ่มไป2
เหลือแปด
อันเหลือ2นะ2ขีด
เหลือหก
ยังไปนั่นได้วัดเอ็กลิง อันนี้ขึ้นมือที่เหลือเข้าเกต ฮิว1ผ่านเลยผ่านเลย
โอเค พร้อม ได้ ชาร์จสองเกียรติบนย้ายจนสองใบ
สุดยอด
อังกฤษ
โอเค
ระเบิดไอเทมได้ไหม
item ไม่ถูกทำลายจากความสามารถ
คนนี้แหละ
ตู้ บอยันทีแล้วกันนะ
โอเค ได้ก่อนจบ
โอเค
ไอเทม
มุก ห้ามตีจะจบ turn เข้ามา
โอเค อ่ะตี ตีกลาง
เข้าเหรอ
มันบวก power 3,000ด้วย
นั่นสิ มา โซกะ
อืม
ตาย
ตีครับ
ไม่ให้เลย ชาร์จฮิว
ดับเบิลข้าง
เบิ้ลชาร์จฮิวไปอีกรอบ
จบเลย
เดี๋ยวรอ ชาร์จแอนด์รอ ลงใจหนึ่งเอาเข้าโซ่ สกิลบอกว่าเก็บสุริยัน2ใบเข้ากอง เสิร์ฟไม่ตายเหลือไอเทมก็ได้ ชาร์จจั่ว แบทเทิล
มะพร้าว5,000
มันเหลือไว้6นี่หว่าลืม เหลือ 5,000 โหดร้ายมาก 1,000 เนาะ Infinity เออนะคิดก่อน
อ่าโอเค
ตีฮะ พลังแห่ง Infinity โจมตีไหมทันชาย แวนมีเพนคีหนึ่งกลางไม่ใช่แวนอะไรเนี่ย การนั่นเฟส เข้าเลยสองเกม สกิล ใส่ไอเทม สกิล เอ็นรอ ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
2 damage เอ้ยหนึ่งเหลือโดนแล้วสอง
เหลือหก เหลือสามเอ
สอง
เหลือสอง
เหลือเทอร์เนต ปิดไม่ได้
เกือบตายชาร์จตัว หนึ่งเกียร
อือฮึ
หนึ่งเกียร
โอ้ฟอส
ตัวต่อไป
อือฮึ
จุดหนึ่ง
อืม
ไม่ถึง
ไม่มูฟดิมูฟทำไมไม่มูฟไม่มูฟ
อ่ะสามกลาง
เหลือหก
ดับเบิลสาม
เหลือสาม
สามกลาง
ไปเลย
จริงอ่ะ
เล่นผิดไปเลยจริงๆแต่เมื่อกี้ปิดได้แหละ หมื่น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 ผมเริ่มหลังดิ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เริ่มก่อนไปหน่อยก็เลย ยังไม่นี่
จั่ว ชาร์จจั่ว
แต่ของดียังไม่ขึ้นหน่อยดิของดีที่มันเอาไว้ปราบเด็กสายโหด ทั้งหลาย
ไม่ดีเขา
อือฮึ
สองเก็บตัวหนึ่ง
ที่ formation
จบ ไปสี่ใบ
อือฮึ
ไม่เดี๋ยว เอาอีก
ได้นะ
ไม่ใช่ละ
อืม
สาม จบเลย
รอแอนรอ แฟงคอบัน เจ็บหนึ่งไลท์ บันชาร์จสามใช้แฟงชาร์จจั่วเพิ่มขีดอย่างรวดเร็วด้วยบันดราก้อน ร่างหาไม้ตาย ระเบิดสองตัว เอาอะไรไหม
ไม่หาเลย
จั่วสองนะ ใจหนึ่งเอาทองเข้าสู่ ก็เก็บสุริยันสองใบ สอง
อือฮึ
เอาไป ไปเถอะ
อืม
กลางมีเพียงสอง
ครับผม
หนึ่ง
มาเคาน์เตอร์
อ่า
โอเค
อืม
แล้วก็จั่ว หนึ่งเป็นกลาง
บันนเป็ดบันจะพยายามบัน คอ ไอชาร์จสองกีก่อนแล้วก็คอจ่ายสองกี
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าคอได้จั่วสอง สกิล ไม่ต้องจ่ายคอ บวกคีไอเทมไอบัดดี้คอด้วย ทำอะไรไหม
ไม่
ถึงเวลา Infinity Attack อม
เห็นปะ
เป็นสาม ดับเบิล เป็นสาม
แล้วก่อน
ทำอะไร
โอเคกัน
ไม่อันนี้ไฟนอล
เออว่ะ final นี่ว่ะเอามันก่อนเลย
สอง
อันหนึ่ง
ฮิวสาม ปล่อย โอเค
ตัด final กลับเป็น final
ตัดไฟตัดทำไมว่าไฟนอล มันตัดไม่ได้ด้วยนะ อ่ะอีกสองฮิว
เออตายเลย
ตาย
เรียกลำทุกเธอเลยสุดยอดมาก
ยิงฉุบวัดดวงยิงชุบ ชุบ
ไม่กันเลย
ยิงฉุบไม่เป็นจริงๆแอนดรอ ผมเจอของดีที่ทำให้ผมได้รับชัยชนะ ทำเหมือนเดิมเลย เรานี้ชาร์จจั่วก่อนก็ได้เฮ้ยเลิกงามยามดี ไปหนึ่งเจ็บหนึ่ง แล้วก็เก็บหลุมสาม จั่วสอง ขอครับ ไปหนึ่งเอาความสอง แล้วก็เก็บเสบียงสองใบ เป็นอะไรเป็นหก เอาขึ้นมือ แพทเทิร์น
อืม
ไฟนอลอ่ะตานี้ก่อน แล้วค่อยลงอ่ะถ้าสังเกตก่อนแล้วก็จากสังเกตลง ได้จั่วสอง แต่ว่าสกิลที่เลือกไอเทมมาขอไม่ทำหรอกนะ รู้ใช่ไหมทำไม
ทำไม
ทำไมมีอยู่แล้ว ฮิวสามมาที่ขอได้เลย
ตีเท่าไหร่สองขีดอ่ะสองขีด
สองขีด เพื่อนเอ็น คุณมีใบนี้ด้วยนะเรื่องระวังการใช้วันนี้บอกว่าถ้ามันยังอยู่ในสนามคู่แข่งจั่วจากเทคไม่ได้ลำๆเยอะๆจะหวังว่าจะได้จั่ว นี่ไม่มี นี่เปิดนะเปิดได้อยู่
เอา ไม่ได้ขอ
จัดไป
แปด ไม่เท่าไหร่สามกลาง
นิวชาร์จ
เลือดเท่าไหร่อ่ะ
11
อ่ะดับเบิลกลาง
เหลือ8
อ่ะสามขีด อ่ะดับเบิล
เหลือ5
ดับเบิลสาม
เหลือ2
สาม
ตาย
โอเค ยังตายอยู่
น้อย ปล่อยยิงฉุบแพ้นี่ ปล่อยยิงฉุบชนะนี่ แพ้เลยนะใน Buddyfight
จริงจริง
อย่าหาทำต่อไปช่องเราต้องเปลี่ยนเป็นไอโลกเอาแหละไม่ไหวแล้วโอเคไหมรับไหม ไอคนเป่ายิงฉุบเก่งมันก็เก่งเหลือเกินโอ้
อืม
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。